โตหกขวบเล็กสองขวบทำใจไม่ได้ครับผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วแม้จะมีโอกาสได้เจอกันอยู่บ้างความรู้สึกคือขาดลูกไม่ได้ โอเค วางเรื่องลูกไว้ก่อนครับ ผมเชื่อว่ายังมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เราจะดีได้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือปลายทางของปัญหาแล้วครับตรงนี้คือปลายทางการเลิกลากันเรื่องลูกมันเป็นปลายทางเรามาดูที่ต้นตอสาเหตุครับว่าวันนี้ความสัมพันธ์เรามันจบจบลงเพราะอะไร มองหาข้อบกพร่องของตัวเองให้เจอแล้วแก้ไขมันครับผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองหาแล้วเราจะมองเห็นคนบนโลกนี้ทุกคนครับ ทุกทุกคนไม่มีใคร perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้คุณบอกว่าคุณทำดีแค่ไหนเฮ้ยผมทำดีแล้วฉันทำดีแล้วไม่มีข้อเสียไม่มีขาดตกบกพร่องคุณจะมีรอยรั่วของตัวเองเสมอครับ มองหามันให้เจอครับนั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนรักเดินจากไปไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลยหยุดโฟกัสที่ปัญหา มองหามันให้เจอว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเราเองมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงหรือไม่ ถ้ามีให้เร่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพราะโอกาสยังคงอยู่ในมือเราครับถ้าเราคว้าโอกาสนี้ไว้มันมีโอกาสที่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เลือกจบความสัมพันธ์กับเราทั้งๆที่มีลูกเนี่ย มันถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วเขาจะไม่ทำครับ เขาจะไม่ทำนอกจากอ่ะโอเคคนที่คิดไม่ได้จริงๆคนที่โดนวิบากกรรมเล่นงานหนักๆคิดไม่ได้จริงไปหลงผู้ชายหลงคนใหม่อันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้ว เขาจะไม่อยากทิ้งคำว่าครอบครัวครับ ผมเชื่อนะผมเชื่อว่า เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองมาดูที่ต้นเหตุก่อนเราเองอาจจะมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขจากตรงจุดนั้นนะครับแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นเรายังคงที่จะสามารถยื้อคำว่าครอบครัวกลับมาไว้ได้ผมเชื่อว่าคุณเจษฎาทำได้ด้วยนะครับสู้ๆนะครับ